ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Bank Racing นี่ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะฮะโซ่ชุดโซ่สเตอร์นะครับ Wave X Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ หรือเวฟทั่วไปก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะที่มีเสียงรบกวนนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาถอดกระบัง โซ่หน้านะครับ ก็คือฝาครอบสเตอร์หน้านั่นเองนะครับผม แล้วก็ถอดมันมานะครับ นะครับ ก็ ต้องถอดพักเท้าด้วยแล้วกันนะครับ ที่วางพักเท้านะครับ ต้องถอดออกมาด้วยนะฮะ เสร็จแล้วก็หมุนออกมานะครับผม อันดับต่อไปนะครับผมเราก็ถอดออกมานะฮะ แล้วก็ ต้องถอดกระบังโซ่นะครับ กระบังโซ่ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะ เอ่อใส่โซ่ได้ง่ายขึ้น หรือใครจะไม่ถอดก็ได้นะครับ แต่แนะนำถอดดีกว่านะครับ เพราะว่าใช้น็อตเพียงแค่สองตัวเท่านั้นในการยึดเนาะ ก็ถอด ผมไม่แน่ใจว่ากระบังโซ่ตัวนี้มันเป็น เอ่อของ Wave X เลยหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะใช่นะ ถอดออกมานะครับ ก็ถ้าเกิดรถไม่เคยได้ถอดบ่อยก็จะแน่นๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ถอดมา ประมาณนี้นะครับผม อ่า นะครับ ตอนนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่า เราเห็นโซ่นะฮะ เห็นโซ่แล้วนะครับ เราก็จะมาถอด อันดับต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาหมุนนะครับ มาหมุนน็อตเอ่อสเตอร์หลังนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันง่ายนะฮะ ตอนเวลาเราถอดลงมานะครับผม ก็หมุน ปึ๊บอ่า หมุน หมุนให้มันคลายไว้ก่อนเฉยๆนะครับ ก็ มันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ไว้นิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะให้มัน ไม่เอ่อวิ่ง ลื่นจนเกินไปนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาถอดเอ่อสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าภาพก็จะมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยว เอ่อแก้ไขนะครับ ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม ก็หมุนมันออกมาล้อมันยังจะหมุนนิดนึงนะครับ เอา เอาเท้านะครับ ช่วยนะครับ ช่วยดันล้อไม่ให้มันหมุนนะครับ แล้วก็ หมุนปักอ่าเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ เคาะนิดนึงนะครับอ่า ครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีสลักนะครับ สลักยึดสเตอร์หน้านะครับ ก็หมุน หมุนให้มันถูกจุดนะฮะ หมุนให้มันถูกล็อกมันนะครับ มันจะทำการถอดออกมาได้ง่ายๆนะครับ ก็โยกๆนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้ไขควงนะครับ มาแงะนิดนึง เสียดายนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปออกมามืดนะครับ สลักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถอดออกมานะฮะ หมุน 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 เราจะหากิฟนะฮะ กิฟล็อกโซ่นะครับผม ซึ่ง เอ่อ เราจะใช้ไขควงนะฮะ แบนในการงัดนะครับ ก็อันเล็กไปมันก็อาจจะงัดไม่ออกนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปต้องไปหาไขควงที่มันพอที่จะแข็งแรงงัดได้นะครับ งัดได้แข็งแรงกว่านี้เอ่อในขั้นตอนนี้ต้องระวังมือด้วยแล้วกันนะครับ ระวังพลาดนะครับ ไปโดนมืออาจจะได้แผลนะฮะ ก็บังกล้องนิดหนึ่งนะครับ ต้องขออภัย เดี๋ยวขยับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขในลำดับต่อไปในการถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มือใหม่อยู่นะครับ อ่า เราก็ถอดกิฟล็อกมาได้แล้ว หนึ่งอันนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ่อ มันจะเบลอๆนะครับ มันจะไม่ซูมให้นะกล้อง อ่ะ ก็งัดงัดงัดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวก็ออกนะครับ ใช้ไขควงเล็กๆนะครับ ในการงัด อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ อ่ะ หลุดแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ โซ่ได้หลุดออกมานะครับ ถอดง่ายๆครับ โดยไม่ต้องใช้หินเจียหรือเครื่องตัดเลย เพราะมันจะมีกิฟ ล็อกของมันโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ในส่วนของกิฟตัวนี้ก็สามารถเก็บไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อันดับต่อไปเราก็จะเอาโซ่ออกมานะครับ จะสังเกตว่า โซ่จะ เอ่อ โซ่สเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะฮะ จะ ค่อนข้างที่จะสึกนะฮะ ที่จะสึกมากนะครับผม แนะนำนะฮะ เวลาเปลี่ยนนะครับ ควรที่จะเปลี่ยนยกชุดเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยน อันใดอันหนึ่งนะครับ มันจะไม่ balance กันนะครับ เวลาจะ มันจะเสียนะครับ เวลามันเสียอันหนึ่งแล้วมันก็ จะทำให้อีกอันหนึ่งเสีย นะครับ อย่างเช่น ฟัน ฟันของสเตอร์นะครับ ถ้าเกิดเรา ใช้ โซ่เก่านะครับ ถ้าเกิดโซ่เก่ามัน ค่อนข้างสึก มันจะ มันจะทำให้สเตอร์สึก ด้วยนะครับ ประมาณนี้ รถวิ่งเยอะมากครับวันนี้ เออ เราจะ มาถอดล้อนะครับ อันดับต่อไปนะครับ มาถอดล้อหลังออกนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อถอดสเตอร์ออกไปนะครับ น็อตฝั่งนี้นะครับ เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เป็นเบอร์สิบสี่ แต่หัวมันจะค่อนข้างบานนะครับ มันจะเก่านะครับ เหมือนจะช่าง ช่าง ก่อนหน้านี้เขาใช้ ค้อนทุบนะครับ ทำให้หัวมันบานนะครับ มันไม่สามารถที่จะใช้ประแจแหวนในการ เข้าไปจับ น็อตตัวนี้ได้ เราต้องใช้คีมล็อกนะครับ เดี๋ยวหมุนหาองศา อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ เบอร์สิบเก้าโดยประมาณ อ่ะ ก็ใช้กำลังนิดนึงนะครับ เคาะลงนะครับ ฝั่งนู้นให้เคาะลงนะครับ ในการที่จะหมุนออกนะ อ่า ก็ระวังมือด้วยแล้วกันนะครับ ก็ อย่าใช้แรงมากจนเกินไป อาจจะทำให้เอ่อ ประแจของเรา หวานนะฮะ อาจจะรูดอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะ หรืออาจจะทำให้มือของเราไปโดน ชิ้นส่วนต่างๆในรถได้ ทำให้เกิดบาดแผลได้นะครับผม แล้วเราก็หมุนน็อตออกมานะครับ แล้วก็ปลดหางปลานิดนึงนะครับ แล้วก็ดัน แกนออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยนะฮะ ค่อยๆปล่อย ล้อลงมานะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะ อืม นี่ล้อก็จะออกมาได้นะครับ น็อตควรจำไว้ด้วยนะครับว่าเราถอดมาจากส่วนไหนนะครับ เพราะว่า บางตัวมันอาจจะเข้ากัน ได้ แต่ว่าความยาวความสั้นมันอาจจะไม่ ลงล็อกกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับกล้องนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะมาดูในส่วนของสเตอร์นะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างจะ สึกมากนะครับ สึกมาก แล้วเราจะมาถอดน็อตออกนะครับ น็อตตัวที่ยึดสเตอร์ไว้นะครับ ที่เราได้หมุนคลายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ใช้ตัวทีหมุนออกมาได้เลยนะครับผม ขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับ ใครที่นะครับ ใครที่เอ่อ ไม่อยากจะเสียเงินแพงๆในการที่จะซื้อสเตอร์มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนที่ร้านนะครับ ก็จะอยู่สักประมาณ สี่ร้อย เอ่อ สี่ร้อย ปลายๆถึง ห้าร้อย นะครับสำหรับของแท้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกรอความเร็วนิดนึงนะฮะ อ่าก็จะหมุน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 นะฮะในการใส่สเตอร์ลงไปนะครับผม นี่นะครับ จะสังเกตว่าใส่สเตอร์ไปแล้วนะครับผม อันดับต่อไป ฝั่งนู้นนะครับต้องระวังจานดิสด้วยนะครับ ต้องใส่ให้มันตรงล็อกด้วยนะ ต้องดูดีๆนะครับ จับยัดจานดิสเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยบูทนะครับ แล้วก็ใช้เท้าประคองประคอง แล้วก็ตามด้วยบูทฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ยัดน็อตมันลงไปนะครับผม จับหางปลาให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะนิดนึงนะครับผม ประมาณนั้น ดูให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็หมุนรอดูว่ามีส่วนไหนที่ ไม่ลงล็อกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้ใส่ ใส่น็อตนะครับ ให้หมุนน็อต ตึงแค่เอาแค่ตึงพอพอพอตึงมือนะครับผมไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับอันดับต่อไปก็ใส่สเตอร์หน้านะครับ ใส่สเตอร์หน้า เข่าบังต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ใส่ก็ใส่ง่ายครับ มีล็อกให้ สังเกตอยู่นะครับ มันจะมีล็อกให้สังเกตในการหมุนอยู่ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อันดับต่อไปก็ให้ใส่โซ่นะครับ เอาโซ่มาร้อยจากทางด้านหลังแล้วไปด้านหน้านะครับอ่าถ้าเกิดว่าโซ่สั้นเกินไปก็แสดงว่าเราต้องหมุนหางปลา หมุนน็อตหางปลาออกนะครับ หมุนให้เท่าๆกัน แล้วก็ดันมันลงไปนะครับ จะ สังเกตว่ามันใส่ได้นะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกแล้วก็ ใส่กิ๊บนะกิ๊บ กิ๊บควรที่จะใส่ถอยหลังนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ ป้องกันการหลุดของกิ๊บนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้ ส่วนวิธีการตึงนะฮะตึง ตึงล้อนะครับ ให้เราสังเกต สังเกต แนวของโซ่นะครับ ให้ตรงนะครับ ให้ตรงขนานกับล้อนะครับ ล้อหลังนะครับ ให้ตรงทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จับดู อย่าให้มันตึงจนเกินไป เอาแค่พอตึงๆมือนะครับ พอตึงๆมือ อ่า พอตึงๆมือนะครับผม แล้วก็หมุนดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ มาเช็คนะครับ ดู กิ๊บล็อกสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็เช็ค น็อตล็อกสเตอร์หลังนะครับ เพื่อที่จะ ให้เกิดความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็ใส่ กระบังโซ่นะครับ บังโซ่ ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนน็อต หมุนน็อตได้เลยนะครับ แล้วก็ลองหมุนล้อดูนะครับ เช็คดูว่ามันมีส่วนไหนติดขัด มีเสียงดังหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ กระบังนะฮะ กระบัง โอเคนะครับ ก็หมุนประมาณนี้นะครับ ก็ให้นำน้ำมันเครื่องมาหยอดโซ่เพื่อที่ให้มันลื่นนะครับ เพิ่มระยะในการใช้งานต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ใครอยากให้สอนอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิปดีๆ หรือเทคนิคดีๆในการ ซ่อมนะครับ มา บอกทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย